วันนี้บุญเติมพามาเข้าสวนนะครับ พามาดูวิธีการปลูกผักน้ำที่ไร่บุญเติมนะครับ ในไร่บุญเติมของเราปลูกผักหลายชนิดครับ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับ ปลูกผักตามกำหนดที่ทานได้ การใส่ปุ๋ยน้ำเราก็ใส่เพียงครั้งเดียวตอนเริ่มแรกเท่านั้น เราจะไม่ใส่เยอะนะครับ ผักเรามีหลายอย่างหลายชนิดครับ ให้ดูได้เลยนะครับ กำลังเติบโตก็มี สามารถกินได้แล้วก็มี นอกจากจะมีผักสัตว์สลัดทุกชนิด ที่ไร่เราก็ยังปลูกคะน้าด้วยครับ นี่คือคะน้าของเรานะฮะ กินได้แล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้แยกให้เป็นต้นใหญ่ๆ ปลูกห่างๆกัน มันก็เลยต้นไม่ใหญ่ครับอันนี้กวางตุ้งนะครับ คือผักของเราปลูกเยอะมากนะครับ วันนี้เลยพามาชมที่ไร่ของเรา นี่ครับ ถ้าเราแยกกันปลูกห่างๆ อย่างนี้เราก็จะได้ต้นไม้ใหญ่ๆครับ แต่ถ้าเราขยายพันธุ์ไม่ทัน เราปลูกชิดๆติดกันแบบนี้ครับ ต้นก็จะไม่ใหญ่นะครับถ้าเราขยายแล้วก็แบ่งแยกแปลงใหญ่ๆให้ปลูกกระถางละไม่กี่ต้นแบบนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งและให้กำลังใจกับบุญเติมนะครับ การปลูกผักไฮโดรของเรา นอกจากว่าทางไร่บุญเติมจะใส่ปุ๋ยเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็ยังไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยได้ครับ เพราะเราปลูกแล้วเรารับประทานเอง เราก็เลยไม่ฉีดยา เราก็เลยใส่ปุ๋ยเพียงครั้งเดียวครับ